เลาะหาเห็ดอยู่พี่น้อง เลาะไป มีแต่ป่าหมากลำดวนเด้อพี่น้องแถวนี้
ต้นยางนาบ่ออกเห็ดบ่ บานก็มี อันจุ่มก็มี
มาพ้ออีกแล้วพี่น้องนี่ นี่
นี่พี่น้อง นี่ นี่ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่
จูมงามๆ พี่น้อง อันนี้ก็บานแล้วพี่น้อง มีแต่เหลืองนะพี่น้องนี่ นี่ อันนี้ก็เหลือง อันนี้บานแล้ว บานแล้ว โอ้ สิมีอยู่อีกเลยนี่แถวนี้นะพี่น้อง ก็สิเลาะเบิ่งอีกครับ
เบิ่ง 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 เบิ่ง
โอ้ย มาพ้ออีกแล้วพี่น้องนี่
หมู่หนึ่งพี่น้อง หมู่หนึ่ง
พี่น้องนี่
หมู่หนึ่ง
ละโงกขาวนี่ ละโงกขาว
บานเบิดพี่น้องเอ้ย เฒ่าก็มีพี่น้อง ตาย ตาย ขันมาหมู่บ้าน อันนี้ดอกเพิ่นหายเบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย เกี่ยเพิ่นเอาไว้เป็นเชื้อพี่น้อง
ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย
โอ้ย
แม่นเบิดเลยพี่น้อง
เสียดาย เสียดายพี่น้อง โอ้ บานเบิด
อันจูมก็สิมีอยู่แถวนี้แหละ
บ่มีดอก บานเบิดแล้ว เบิ่งสิไปเอาดอก เจ้าเห็นดอกหนึ่งนั่นเบิ่ง คอยไปเหยียบดอกเห็ดคอยซะทางหลังน่ะ ให้เจ้าเห็นอยู่ไส
ข้างหน้าเจ้าแหละ
ขาวๆ คุณบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง บทสรุปหาเห็ดมื้อนี้ก็หมานส่ำนี่แหละพี่น้อง เห็ดละโงกได้แต่เห็ดละโงกบานเด้อพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองนี่มีจูมอยู่ ละโงกเหลืองนี่สิอยู่ข้างล่าง มื้อนี้ก็หมานๆ อยู่พี่น้อง ได้พอกินอยู่
ได้พอกินอยู่พี่น้องมื้อนี้ ละโงก ก็ได้ส่ำนี้แล้วนี่
ขาว มีแต่บานเบิดเลย แต่ละโงกเหลืองนี่มีจูมอยู่ ได้เห็ดผึ้งนกยูงสองดอก นอกนั้นก็มีแต่เห็ดละโงกแล้วพี่น้อง
ครับ
อันคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แหละเด้อ
อย่าลืมกด
อย่าลืม
แชร์กดไลค์ให้แน่เด้อ
กดไลค์กดแชร์แน่เด้อพี่น้อง ฝากแน่เด้อ ติดตามให้แน่เด้อพี่น้อง
channel พี่น้อง ขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า